สกายทำผลโหวตบทลงโทษคดี หนึ่งหนึ่งห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้หัวตารางลุ้นแย่งกันสนุกสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและผลการแข่งขันสัปดาห์ที่ ห้า ทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิวฟุตบอลนิวสวัสดีครับวันนี้เราจะนำข่าวสารฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาฝากท่านผู้ชมและมาดูผลการแข่งขันและสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับสกายได้ทำโพลเปิดให้แฟนบอลแต่ละทีมเข้าไปโหวตกรณีบทลงโทษคดี หนึ่งหนึ่งห้า หากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินมีความผิดจริงจากกรณีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สร้างสถิติคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดมีโอกาสถูกถอดออกจากทุกรายการที่ลงเล่นหากพบว่าผิดกฎการเงินมีความผิดจริงย้อนกลับไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพรีเมียร์ลีกได้ทำการตั้งข้อหาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับละเมิดกฎการเงินอย่างร้ายแรงหลังคณะกรรมการอิสระนะครับได้ทำการสอบสวนมาเป็นเวลาทั้งหมด สี่ ปีโดยระบุความผิดเหล่านั้นเริ่มจากปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับหรือเป็นเวลา เก้า ปีมาแล้วที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมให้ข้อมูลทางการเงินที่ถูกต้องนะครับรวมไปถึงการตัดสินของคณะกรรมการอิสระนะครับเกี่ยวกับข้อกล่าวหา หนึ่งหนึ่งห้า ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีรายล่าสุดว่าได้มีการเริ่มสอบสวนแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสกายเบทแฟนได้ทำโพลโดยเปิดให้แฟนบอลแต่ละทีมนะครับเข้าไปโหวตเลือกหนึ่งข้อว่าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงนะครับในข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า คดีเกี่ยวกับกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกทีมควรได้รับโทษอย่างไรเราลองมาดูโพลผลโหวตกันนะครับอันดับหนึ่งตัดแต้ม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองปรับเงิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสามปรับตกชั้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสี่ริบถ้วยแชมป์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับห้าแบนตลาดซื้อขายนักเตะมี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับโพลการโหวตครั้งนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้จะจบลงอย่างไรเราไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แข่งจบไปในสัปดาห์ที่ห้ากันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีทีมไหนติดท็อปสี่กันบ้างโดยหลังจากแข่งขันกันไปครบทั้งสิบคู่นะครับในสัปดาห์ที่ห้าผลปรากฏว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกลับมาทวงจ่าฝูงคืนได้สำเร็จหลังแบ่งแต้มกับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับทำให้มีสิบสามคะแนนขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลหลังอันดับที่สองโดยการมีสิบสองแต้มนะครับด้านสิงห์พยองแอสตันวิลล่ายังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังอันดับสามของตารางนะครับส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับหล่นไปอยู่ที่สิบเอ็ดหลังเสมอกับคริสตัลพาเลซไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ห้ากันนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ไปกันที่คู่แรกนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อสามแอสตันวิลล่าชนะวูฟแฮมตันไปสามประตูต่อหนึ่งฟูแล่มชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งเลสเตอร์ซิตี้เสมอเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลชนะ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธไปสามประตูต่อศูนย์เซาท์แฮมป์ตันเสมออิปสวิชทาวน์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งคริสตัลพาเลซเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและมาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไบรตันเปิดบ้านเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองประตูต่อสองนะครับและแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมออาร์เซนอลไปสองประตูต่อสองและเราไปดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หลังจบสัปดาห์ที่ ห้า กันนะครับอันดับที่หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งห้านัดมีสิบสามคะแนนอันดับที่สองลิเวอร์พูลแข่งห้านัดมีสิบสองคะแนนอันดับที่สามแอสตันวิลล่าแข่งห้านัดมีสิบสองคะแนนอันดับที่สี่อาร์เซนอลแข่งห้านัดมีสิบเอ็ดคะแนนอันดับที่ห้าเชลซีแข่งห้านัดมีสิบคะแนนอันดับที่หกนิวคาสเซิลแข่งห้านัดมีสิบคะแนนอันดับที่เจ็ดไบรตันแข่งห้านัดมีเก้าคะแนนอันดับที่แปดนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งห้านัดมีเก้าคะแนนอันดับที่เก้าฟูแล่มแข่งห้านัดมีแปดคะแนนอันดับที่สิบสเปอร์แข่งห้านัดมีเจ็ดคะแนนต่อไปมาโซนด้านล่างกันบ้างนะครับอันดับที่สิบเอ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งห้านัดมีเจ็ดคะแนนอันดับที่สิบสองเบรนท์ฟอร์ดแข่งห้านัดมีหกคะแนนอันดับที่สิบสามบอร์นมัธแข่งห้านัดมีห้าคะแนนอันดับที่สิบสี่เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งห้านัดมีสี่คะแนนอันดับที่สิบห้าเลสเตอร์ซิตี้แข่งห้านัดมีสามคะแนนอันดับที่สิบหกคริสตัลพาเลซแข่งห้านัดมีสามคะแนนอันดับที่สิบเจ็ดอิปสวิชทาวน์แข่งห้านัดมีสามคะแนนอันดับที่สิบแปดเซาท์แฮมป์ตันแข่งห้านัดมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบเก้าเอฟเวอร์ตันแข่งห้านัดมีหนึ่งคะแนนและอันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่ยี่สิบวูฟแฮมป์ตันแข่งห้านัดมีเพียงหนึ่งคะแนนและเราก็มารอติดตามชมผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่หกและนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบสวัสดีครับ